อ่ะ หักเล็กๆให้มันแม่ถือให้อ่ะอยู่หักเล็กๆให้มัน
โทษพี่
โอ้โหโอ้โห
โทษพี่
แล้วปลามันจะได้กินไหมน่ะ
นี่กินเห็นป่ะ มันจะโยนไปตรงนี้ไงแต่มันติดพุงพี่
เออนั่นแหละ
อืม
เนี่ยโยนตรงนี้แหละ
โทษพี่
อือหือดูมัน เห็นเราเป็นของเล่นไปเลยอ่ะ
อืม มันชอบกินหัวลูก นี่เอาเท้าลงไปมันตอดเลยนะ
เออเนี่ยสปาเท้าอ่ะเอ็ก เอ็กลงไปเอาเท้าลงไปดิสปา
ไม่เอาจักรจี
ให้มันต่อเล่นๆหายมีกลิ่นเลยนะ
มันมีดีแล้ว
มัน
ไม่กลัวปลาตายเหรอ
เป็นเอกลักษณ์
<laughs>
เวลาผู้ประสบภัยสึนามิหรือว่าแบบไปโดนอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าเป็นใคร identify ได้
อ๋อขนาดนั้นเลย
identify ตัวตนได้
เอาไปอันหนึ่งแล้วก็หัก อืม ไม่เจ๋งให้อันนี้ ให้เลยเลย
นี่
อุ้ย
เอาตรงนี้เอาตรงนี้ช่องแคบช่องแคบ
นี่เดี๋ยวโยนทีเดียวเยอะๆทีเดียวแบบว่ามาแบบ
อืม
ลงไปว่ายน้ำกับปลาไหม
ยิแตกเลยอะ ตรงนู้นเยอะกว่านะพี่ตรงนู้นเนี่ย
เอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
โหดูดิมาเป็นกำเลย
เออนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวโยนเอง
<laughs> เห็นไหมกรีดแตกเลยนั่น
ไม่ไหนได้ตัวใหญ่อะ
วางเด็กให้หน่อยดิแล้วก็ให้ฉันโยน
แหมเข้าใจเล่นนะ โตลงมัน